ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับพี่น้องโรงทาน ให้บริการกับพี่น้องที่มาร่วมงานร่วมบุญร่วมกุศลเข้ามาในสถานลานวัดเข้ามาในสถานลานบุญ มาร่วมทำบุญทำกุศลกันแล้วก็ได้อิ่มบาตรอิ่มท้องนะครับการทำบุญนั้นนะครับจะจะบังเกิดบุญจะสำเร็จด้วยใจนะครับถ้ามีการหิวนะครับจิตใจของเราก็ไม่สงบแต่ถ้าเราทำด้วยจิตใจที่สงบนิ่งนะครับก็บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่นะ เราอิ่มบาตรอิ่มท้องนะครับจิตใจพี่น้องได้รับ สนุกสนานสำราญนะครับก็นำมาแจกจ่ายให้กับ พี่น้องเรานะครับได้มีรถมีบาตรอิ่มท้องกันก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณสำหรับเจ้าภาพเจ้าของโรงทานเป็นอย่างสูง นะครับสำหรับพี่น้องช่วงนี้ก็ยัง ทยอยหลั่งไหลกันมานะครับวันนี้เราทำบุญกันทั้งวันนะ ทางวัดของเราก็เปิดทางเปิดสะพานบุญให้กับพี่น้องเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันอยู่ตลอดทั้งวันนะยังไม่หนีกันไปไหนนะครับตรงนี้ก็บริการยังรับทานศรัทธาจากพี่น้องอยู่ทั้งวันมาแล้วก็มาจับมาจองเป็นเจ้าของที่ดินมาแล้วนะก็มาร่วมกันบูชานะครับดอกไม้บูชาบายศรี บายศรีบวงสรวง เทวดาทั้งพระพรหมพระพรหมพระกา ทั่วสองตัวครบนะครับ ท้าวโลกบาลทั้งสี่นะตรงนี้เราก็มาร่วมกันบูชา ดอกด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะครับร่วมบูชากัน ก็มาจับมาจองกันได้นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพปูนทรายร่วมกันเคาะดินสร้างอุโบสถกับทางวัดของเรา เรามาแจ้งผมประสงค์กันมากับทางคณะกรรมการของเรา
ควันท่วม
จะเป็นเจ้าของที่ดินก็มาร่วมจับร่วมจองกันได้ นะครับมาแจ้งผมประสงค์กับทางคณะกรรมการของเราก็ยินดีน้อมรับทานศรัทธาของพี่น้องอยู่ตลอดเวลาตลอดทั้งวัน มาจากจองที่ดินนะครับคณะกรรมการของเราก็จะมี บางคนนะครับกำลังจะโอน ที่จะไปปักไปจองที่ดินนะครับก็เปิดโอกาสให้พี่น้องได้ทำบุญเพื่อ เชิญชวนบอกบุญไปยังพี่น้องนะครับทุกคน
คิวเซียคิงครับ
นะครับที่ ผ่านไปผ่านมาในสถานลานวัดในสถานลานบุญของเราแห่งนี้ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับการอุปถัมภ์ค้ำชูกับทางวัดของเรา ก็มาทำบุญกันได้ นะครับสำหรับด้านบนการเช็คยอดที่ก็ลองประชาสัมพันธ์กันดู นะพี่น้องเราอยากจดจะจ่อเหลือเกิน นะครับยอดกฐินปีนี้อยากทราบกันปีนี้เนาะอยากทราบกันมากเลยแม้แต่ผมก็อยากจะทราบ นะก็ลองประชาสัมพันธ์กันดู นะครับ ได้ประมาณเท่าไหร่เราก็มาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกันให้กับพี่น้องที่ได้ร่วมอนุโมทนากับกองกฐินกัน ได้ทราบกัน นะ บางคนนี่ถือเป็น เลขมงคลอะไรประมาณนี้ นะครับก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกัน นะครับก็พูดก็คุยท้าทายปราศัยกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้พระวิรุณก็ท่านก็โปรยปลายกันมาอย่างไม่ขาดระยะ เมื่อเช้าหมอก
กรวยกรวย
ก็พอสมควรก็เข้าใจว่าคุณฟ้าคุณฝนเขาคงจะไปกันหมดแล้วแหละ
ใส่กรวยมาด้วย
แต่ที่ไหนได้ สายสักหน่อยมาอีกแล้ว ฝนดีนะครับปีนี้บางคนนี่บอกว่า แรง บอกว่าจะแรงปีนี้ บอกว่าแรงสามปี จริงๆก็เป็นการเข้าใจนะครับไม่ใช่การทำนายไม่ใช่การทักทาย ก็พูดคุยกันไปแต่ปีนี้พี่น้องเราชาวโนนสุวรรณ นะครับฝนดีนะครับฝนดีปีนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร แต่ฝั่งไปทางด้านทิศตะวันออกนี่ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าขึ้นไป